สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พบกับไมซีอีกแล้วเนาะค่ะไมซีชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ Easy Life in Norway เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าไมซีก็อยู่ข้างถนนอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไมซีกลับกล่องให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ทางนู้นค่ะพี่น้องค่ะสวยมากนะคะ เบิ่งฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยฟ้าคือสวยมาก โอ้ยสะอ่อนเดสะอ่อนอีกแล้ว พี่น้องจ๋าสะอ่อนอีกแล้ว สะอ่อนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะได้ยินเสียงอารถหน่อยนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเนาะค่ะเนาะถนนใหญ่เลย แล้วก็ดีดู บรรยากาศหน้าบ้านของใหม่ศรีค่ะพี่น้องคะ หนาวหนาวหนาวค่ะหนาว วันนี้ลบเจ็ดลบแปดองศาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ก็จะขาวโพลนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะเดี๋ยวไมซีเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไมซีเว้าพื้นอัน ตู้อ้วนให้ฟังค่ะมื้อนี้นะไมซีสิเว้าพื้นผัวให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวไปเว้าพื้นผัวอยู่ในบ้านกันจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมาค่ะอย่างที่ไหมสีพูดต้นคลิปเนาะค่ะเนาะไหมสีจะพาเว้าพื้นพัวค่ะพี่น้องจ้าไหมสีพูดให้ฟังเมื่อวานเนาะค่ะเนาะว่า ทำไมสามีไหมสีถึง กลับจากเมืองไทยไวกว่ากำหนดค่ะพี่น้องจ้าอ่า จริงๆเขามีกำหนดกับวันที่อ่าวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะวันที่สิบเอ็ดธันวาค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าแกกลับมาวันที่เท่าไหร่ล่ะ อ่า วันนี้วันที่ห้าเนาะแกกลับวันที่สามค่ะพี่น้องจ๋า แกกลับวันที่สามเนาะค่ะเนาะสามไอธันวากลับก่อนอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าแต่ไอ ไอจริงๆอ่ะ แกน่ะอยากไปค่ะพี่น้องจ๋าไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะคือ คือไหมสีก็เคยพูดให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะว่าตอนที่ไปส่งแกอ่ะแปลงอันนี้น้อยหนึ่ง ตอนที่ไปส่งแกนะคะพี่น้องจ๋าคืออ่าไหมสีกับแฟน จะผลัดกันไปเมืองไทยเนาะค่ะเนาะคือเวลาเราไม่ตรงกันจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า ช่วงหน้าร้อนแกจะไปไม่ได้เพราะว่างานงานงานที่ฟาร์มนะเยอะค่ะพี่น้องค่ะ งานที่ฟาร์มจะเยอะช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนาะค่ะเนาะแกจะไม่ค่อยมีงานที่ฟาร์มค่ะพี่น้องจากงาน งานทำฟาร์มก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แกไปได้ช่วงนี้ค่ะพี่น้องจ๋า แกก็จองตั๋วไปอ่า ไปอยู่เมืองไทยน่ะจะอยู่เมืองไทยสามอาทิตย์ครึ่งเนาะค่ะเนาะสามอาทิตย์เกือบสี่อาทิตย์ แต่ว่าอยู่ไปได้สองอาทิตย์ <laughs> สองอาทิตย์ครึ่งค่ะพี่น้องจ๋าไอจองตั๋วใหม่กลับบ้าน หลายครั้งเราได้พี่น้องหลายเทือแล้วบ่แม่นเทือเดียวที่ที่แฟนใหม่ศรีไปเที่ยวแล้วแกไม่สนุก แก แกไปคนเดียวค่ะพี่น้องจ๋าแกไปคนเดียวเนาะแล้วทีนี้ ลูกก็ไม่ได้ไปด้วย เมียก็ไม่ได้ไปด้วย แล้วทีนี้แกจะไปหาเพื่อนของแกถ้าเพื่อนแกทำงานน่ะ ถ้าเพื่อนของแกแกเพื่อนของแกอยู่ที่เมืองไทยเนาะถ้าเพื่อนของแกทำงานตลอดแล้วไม่มีเวลามาหาแกไม่มีเวลาไปนั่งดื่มไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะแบบ แกก็จะไม่มีเพื่อนนะคะพี่น้องคะแกก็จะจองตั๋วกลับก่อนหลายครั้งมากค่ะพี่น้องคะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะที่แกกลับก่อนกำหนด <laughs> อันยักไปยักไปพี่น้องจะยักไปเที่ยว แต่ว่าลูกกับเมียบ่ไปนำแล้วก็บ่มีหมู่แล้วก็ฟ้าวคืนมาคือเก่าพี่น้องจ้า <laughs> โอ้ยคุณสามีค่อยเนาะค่ะเนาะคุณตู้อ้วน อ่า หลายคนถามเนาะค่ะเนาะว่ากลัว กลัวที่สามีจะไปมีผู้สาวใหม่ไหมกะย่านอยู่นั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เราเป็นเมียเนาะเราเป็นเมียเนาะเราก็กลัวอยู่นั่นแหละ ใจเรามันก็คิดอยู่นั่นแหละ แต่ว่าจะทำยังไงได้ล่ะถ้า แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อใจกันอ่ะเนาะแล้วก็ก็ต้องมีขู่ไว้มั่งแหละพี่น้องค่ะ คือถ้าเธอไมซีก็บอกว่าเอาที่เธอสบายใจนะ ถ้าเธออยากมีผู้หญิง ถ้าเธออยากมีผู้หญิง เธอก็คือไม่มีฉัน ลูกก็คือ ลูกก็คืออยู่นอร์เวย์อยู่ต่างประเทศมันก็จะแบ่งกันเลี้ยงอยู่แล้วคือ คือไมซีแบบ รักนะคือเรารักสามีนะเรารักสามีเรา แต่ว่าความรักมันมีวันหมดอายุค่ะพี่น้องจ๋าไหมศรีถึงบอกว่าที่ไหมศรีทำงานประจำเพราะว่าเป็นหลักประกันให้ตัวไหมศรีเองนะคะเนาะคือ คือถ้าเรามีงานประจำทำสามีก็ต้องเกรงใจเราเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะคือไหมศรีบอกถ้าเธอจะไป ถ้าเธออยากจะเอาผู้หญิง เชิญตามสบาย แต่ว่าอย่าให้ฉันได้รู้ ถ้าฉันรู้ก็คือทุกอย่างก็คือจบ ฟาร์มก็คือขายแบ่งครึ่ง นะคะเนาะคือนี่คือคำขู่ของใหม่ศรีค่ะพี่น้องจ๋าคือคือฟาร์มก็คือขายแล้วก็ใช้หนี้แล้วก็แบ่งครึ่งกันไป ต่างคนต่างอยู่ก็คือจบถ้าคุณไม่รักดีถ้าเธอไม่รักดีถ้าเธอไม่ อยากมีฉันคือฉันรับไม่ได้ถ้า รู้ว่ามีผู้หญิง ฉันจะเป็นคนที่รับอะไรไม่ได้แบบนี้แล้วฉันก็จะไม่ทน ฉันรักเธอแต่ว่าฉันไม่ทน นี่คือคำของไหมศรีค่ะพี่น้องจ๋า แกก็เลยแบบ เวลาไปน่ะแกก็ <laughs> ถ้าเวลาถ้าเวลาไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรแกก็ จะรีบกลับมาบ้านแบบ มันก็เหงาแกว่า ฉันไม่มีเพื่อน ลูกก็ไม่อยู่เมียก็ไม่อยู่ฉันจะเอาผู้หญิงฉันก็เอาไม่ได้ <laughs> ฉันจะเอาผู้หญิงฉันก็เอาไม่ได้ฉันก็เลยต้องรีบกลับบ้านหาพวกเธอถึงไอ้ฉันคิดถึงพวกเธอบอก <laughs> ตลอดค่ะพี่น้องจ๋าตลอดคือถามว่า ถามว่าสมัยสีกลัวไหมมันก็มีแอบกลัวนั่นแหละเนาะแต่ว่า แต่ว่าก็ให้เขาเลือกเองอ่ะพี่น้องคือ เราซื่อสัตย์ต่อสามีของเราใช่ไหมพี่น้องจ๋าไหมสีรักสามีไหมสีไหมสีซื่อสัตย์ต่อสามีของไหมสี แต่ถ้าเขาไม่รักดี คุณจะไปคุณก็ไปเลยค่ะตามสบาย ตามสบายเอาที่สบายใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขารู้ ว่ายังไงไหมสีก็คือ ไหมสีก็คืออยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วไหมสีอยู่ ไหมสีอยู่นี่คือถ้าไม่มีแฟนไม่มีสามีไหมสีก็ มีงานประจำทำ แล้วก็ มีงานประจำทำแล้วก็สามารถที่จะใช้จ่ายอยู่นี่ได้ด้วยตัวเองนะคะพี่น้องจ๋าไหมสีมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเป็นหลักประกันให้ตัวเอง ที่มั่นคงนะคะพี่น้องคะเนาะก็นี่แหละพี่น้องจ๋าแล้วแกก็คือ แกไปแล้วก็ จะรีบกลับก่อนเวลาถ้าไม่มีเพื่อน <laughs> ตลอดค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าถามว่า ถามว่าแกอยากไปอีกไหมแกก็คงจะอยากไปอีกแหละพี่น้องค่ะเพราะว่าเรา นานๆเรามีเวลาไปพักผ่อน ไปไอ้นั่นเนาะหายแบบ อยากไป พักผ่อนนะคะพี่น้องคะ นั่นแหละแต่ว่าไปได้ไม่นานเนาะไปได้ไม่นานแค่สอง อย่างนานอ่ะสองอาทิตย์ครึ่งนี่แหละนานพอดีประมาณนี้แหละแกจะอยู่ได้แค่นี้ค่ะพี่น้องจะแกแกอยู่นานเกินนี้ไม่ได้หรอกแฟนใหม่สีน่ะ แล้วไปแกก็เออเวลากลับ ก็หอบโน่นหอบนี่เออเอาของตามที่เมียสั่งเอาโน่นเอานี่เอานั่นหอบปลาร้าหอบอะไรมาให้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เออนี่แหละค่ะถามที่ถามว่าแบบทำไมกล้าให้ไปคนเดียวเนาะ กล้าให้ไปเพราะว่าเขาจะได้แบบมีเวลาพักผ่อนของเขามั่งแต่ถ้าของใหม่สีถ้าใหม่สีจะไปอย่างเงี้ย เวลาใหม่สีจะไปแกก็ซื้อตั๋วให้ได้ไปเลยจะไปตอนไหนก็ไปเลย คือแกก็ ซื้อตั๋วให้เนาะแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะพี่น้องจ๋านี่แหละครอบครัวของใหม่สีเนาะค่ะเนาะเอาแบบ ง่ายๆสบายๆเชื่อใจกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีแอบคูพร้อม <laughs> เชื่อใจแต่ว่าก็ต้องคูไว้พร้อมค่ะพี่น้องจ้ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ไมซี่ก็มาเว้าพื้นตุอ้วนให้ฟังเนาะค่ะเนาะมานินทาคุณสามีให้ฟัง ทำไมถึงกลับบ้านเร็วเพราะว่าไม่มีเพื่อนสิเอาผู้เศร้าก็เอาบ่ได้ก็เลยได้ต้องกลับมาหาลูกกับเมียว่าซะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายโอ้ยลืมขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมและกำลังใจเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ